ตัวพิธีกรคนใหม่มาแทนหนุ่มกรรชัย หลังถอนตัวจากรายการดัง ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครมาแรงเท่ากับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยอีกแล้ว กับการทำหน้าที่เป็นพิธีกรและผู้ประกาศรายการโหนกระแส จนเรียกได้ว่าเป็นรายการที่เรตติ้งดีที่สุดเลยก็ว่าได้ นอกเหนือจากรายการโหนกระแสทางด้านหนุ่มกรรชัย ก็ได้เป็นพิธีกรประจำรายการตีท้ายครัว และรายการสามแซ่บอีกด้วย แต่ล่าสุดทางด้านหนุ่มกรรชัยยุติบทบาทพิธีกรรายการตีท้ายครัวแล้ว โดยทางด้านมดดำคชาภาเผยสาเหตุ หนุ่มกรรชัยยุติบทบาทพิธีกรรายการตีท้ายครัว โดยมดดำคชาภากล่าวว่า พี่หนุ่มยุ่งมากจริงๆ แต่เขาก็แอบถามตลอดว่า วันนี้ไปบ้านใครมา ความที่เราอยู่เหมือนกันเป็นครอบครัวมาอย่างยาวนาน แล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีเวลาอยากกลับมาทำ แต่ตอนนี้งานเยอะจริงๆ เอาจริงๆ พี่หนุ่มเขาเหนื่อย รายการที่ช่อง 3 เข้า 11 โมง แต่คนบ้าอะไรตื่นตี 5 แล้วตี 2 ยังไม่นอน ในเวลาเขาเลือกอย่างนั้น แล้วเขาไปให้สุด เขาก็ไปสุดของเขาจริงๆ และพิธีกรคนใหม่ที่จะมาทำหน้าที่แทนหนุ่มกรรชัยนั้น หลังจากออกรายการดังบอกเลยว้าวมาก โดยพิธีกรคนใหม่คือ ปอ ณัฐวุฒิ และวิลลี่ แม็คอินทอช ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ารอรับความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบกันเร็วๆนี้ได้เลยจ้า